เรื่องนี้เป็นเรื่องของลุงประจวบครับ หลังจากนี้ผมขอเรียกแกว่าลุงจวบเพื่อให้ง่ายต่อการเล่านะครับ ปัจจุบันลุงจวบแกอายุราวๆหกสิบกว่าแล้วครับ แต่แกก็บอกว่าแกยังคงจำเรื่องนี้ได้ดีทุกรายละเอียดที่เกิดขึ้นในวันนั้น ลุงจวบแกเล่าครับว่าเหตุการณ์ที่จะเล่ามันเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตอนนั้นลุงประจวบอายุประมาณยี่สิบต้นๆ ทำอาชีพเป็นลูกหาบ รับจ้างแบกของเดินป่าตามแนวชายแดนฝั่งตะวันตก แกเป็นคนเดินป่าเก่งครับ ลุยได้ทุกสถานการณ์ ไม่เคยเลือกงาน เพราะฐานะทางบ้านของแกก็ไม่ได้ดีมาก ลุงจวบแกบอกครับว่า เพราะการที่ไม่เคยเลือกงานของแก จึงทำให้แกต้องมาเจอกับเรื่องราวสยองในวันนี้ครับ ในวันที่เกิดเรื่องมีเศรษฐีจากกรุงเทพคนหนึ่งที่ชื่อว่าเสี่ยลาบได้เข้ามาจ้างคนในหมู่บ้าน เพื่อพาเข้าไปล่าสัตว์บริเวณป่าลึกของจังหวัดกาญจนบุรี ในตอนนั้นเสี่ยลาบแกไม่ได้มาคนเดียวครับ แกมากับลูกน้องอีกสองคน ติดอาวุธมาครบมือ พวกปืนไรเฟิล ปืนลูกซองนั่นแหละครับ ซึ่งลุงจวบก็บอกว่าน่าจะเพราะเอามาใช้ป้องกันพวกสัตว์ใหญ่ที่อยู่ในป่า ลุงจวบเองก็มาทราบทีหลังนะครับว่า ลูกน้องทั้งสองคนของเสี่ยลาบนั้นเป็นพรานชื่อดังในยุคนั้นเลยครับ คนหนึ่งชื่อพรานเหน่ง ส่วนอีกคนชื่อว่าพรานเกียง ในตอนแรกลุงจวบแกบอกว่าแกไม่ได้คิดอะไรครับ เข้าใจว่าก็เหมือนงานลูกหาบทั่วไป เดินป่า หุงข้าว ตั้งแคมป์ เป็นกิจกรรมสนุกๆของพวกคนรวยที่อยากจะเข้าป่ามาลองลำบากดู แต่สิ่งที่ลุงจวบแกมองว่ามันดูผิดสังเกตคือ จุดหมายที่เสี่ยลาบตั้งใจจะเข้าไป มันลึกกว่าปกติ และเป็นเขตที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยเข้าไปเหยียบกันครับ ส่วนมากเป็นที่หากินของพวกลักลอบตัดไม้ หรือพวกพรานเถื่อนซะมากกว่า โดยชาวบ้านจะเรียกพื้นที่แถวนั้นว่า ป่าช่องสิง นี่เป็นชื่อที่ผมได้มีการสมมุติขึ้นมานะครับ ให้มันใกล้เคียงกับชื่อจริงของป่านี้มากที่สุด ป่าช่องสิงมันเป็นพื้นที่ป่าซึ่งเป็นรอยต่อกับฝั่งพม่าครับ ไม่มีทางเดินให้เดินได้อย่างปกติ ในทีแรกลุงจวบแกบอกครับว่า แกอยากจะขอยกเลิกที่จะรับงานแล้วครับ กลัวว่ามันจะเสี่ยงหรือการเข้าไปในป่าครั้งนี้ อาจจะเป็นการทำอะไรที่มันผิดกฎหมายก็ได้ แต่เนื่องด้วยว่าตัวของเสี่ยลาบได้วางเงินมาให้ในแบบที่ลุงจวบแกบอกครับว่ามันเป็นเงินมูลค่าสูงมากในยุคนั้น แกต้องทำงานเป็นลูกหาบแบกหามอยู่เป็นเดือน ถึงจะได้เงินก้อนนั้นมา เมื่อความโลภของแกมันมีมากกว่า จึงทำให้แกตัดสินใจที่รับงานนี้ไปครับ โดยพวกเขาวางแผนกันว่าจะเข้าไปในป่าแห่งนี้ประมาณสามคืนสี่วัน ลุงจวบแกบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปในป่าแกก็เริ่มเจอกับอะไรแปลกๆหรือความรู้สึกที่มันไม่เหมือนกับการเดินป่ามาตลอดชีวิตของแกครับ กลางวันก็ร้อนจัดจนเวียนหัวแต่พอตกค่ำอากาศกลับเย็นจัดจนแทบขยับตัวไม่ได้ หลังการเดินป่าในวันแรกเสร็จสิ้นทุกคนเดินกันมาทั้งวันอย่างเหน็ดเหนื่อยในคืนแรกพวกเขาก็ต้องทำห้างขึ้นมานอนบนต้นไม้ใหญ่เพื่อที่จะใช้นอนในคืนนั้นครับ เนื่องจากในตอนนั้นเองพวกเขาได้เจอกับรอยตีนเสือบนดินที่ชัดเจนมากและตอนที่ได้เจอกับพรานเกียงพรานเกียงก็บอกว่ารอยตีนดูก็รู้มันไม่ใช่ของเสือธรรมดาแน่ๆจมลึกขนาดนี้ตัวมันคงหนักมาก ห้างที่พวกเขาทำขึ้นมาก็คือการเอาไม้ไผ่มัดกับต้นไม้ให้สูงจากพื้นประมาณ ห้าถึงหก เมตร เอาไว้สำหรับนอนตอนกลางคืนเพื่อกันสัตว์ป่าสัตว์นักล่าเข้ามากัดครับ หลังจากช่วงหัวค่ำมีการกินอาหารอะไรกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปที่ห้างของตัวเองซึ่งห้างของลุงจวบก็อยู่ติดกับห้างของเสียลาบนี่แหละครับไม่ได้ห่างกันมากนัก ลุงจวบแกบอกว่าปกติแล้วแกเป็นคนที่นอนหลับยากอยู่แล้วครับแล้วในกลางดึกคืนนั้นมันมีเสียงเหมือนคนเดินวนรอบแคมป์ เสียงเหมือนใช้เท้าเปล่าๆเหยียบใบไม้แห้งเดินวนไปวนมาแกบอกว่าแกมั่นใจครับว่ามันคือเสียงของเท้าคนกำลังเดินอยู่ แกอยู่กับป่ามาทั้งชีวิตสามารถแยกออกได้ว่าเสียงสัตว์กับเสียงคนเดินมันต่างกันยังไง ในระหว่างที่แกกำลังตั้งใจฟังเสียงอยู่นั่นเองครับอยู่ๆก็มีคนตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ยใครวะ มันเป็นเสียงของเสียลาบครับที่ตะโกนขึ้นมา พอแกพูดไปเสร็จทุกอย่างก็เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับไม่มีแม้แต่เสียงวิ่งหนีตอนนั้นลุงจวบแกสังเกตเห็นแล้วครับว่าทุกคนลุกขึ้นมาพร้อมกันพร้อมมีการเอาปืนเล็งลงไปข้างล่างพรานเน่งเอาไฟฉายส่องลงไปแต่ก็ไม่เจออะไรมีแต่พื้นดินเปล่าๆกับพวกใบไม้และหญ้าตามปกติครับ หลังจากสถานการณ์คลี่คลายลงไม่รู้ที่มาที่ไปของเสียง ลุงจวบแกได้ยินเสียงมาจากอีกห้างหนึ่งครับ เป็นเสียงของพรานเกลียงที่ได้บอกกับเสียลาบประมาณว่า ห้ามทักขึ้นมาเวลาที่ได้ยินหรือเห็นอะไรในป่าตอนกลางคืนในขณะที่เรากำลังอยู่บนห้างแม้เราจะเห็นเป็นคนหรือเห็นเป็นสัตว์ก็ตามก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบไปเหมือนเดิมก็คาดครับว่าทุกคนน่าจะพยายามนอนต่อเพื่อจะไปลุยต่อกันในเช้าวันต่อไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นตอนที่ทุกคนลงจากห้างกันหมดแล้วลุงจวบแกสังเกตเห็นครับว่ามันมีรอยเท้าคนชัดเจนมากอยู่เต็มไปหมดด้านล่างครับมันเป็นรอยเท้าเปล่าๆเหยียบพื้นดินแฉะๆอยู่รอบต้นไม้ที่พวกเขาได้ทำห้างสำหรับนอนข้างบน รอยเท้ามันวนอยู่เฉพาะรอบห้างของพวกเขาครับ ลักษณะการเดินมันดูเป็นการเดินแบบวงกลม ไม่มีร่องรอยของเท้าที่เดินออกไปจากบริเวณนั้นด้วยตอนนั้นลุงจวบแกได้ยินเสียงของพานเหน่งกำลังคุยกับพานเกียงครับ แม้จะได้ยินไม่ชัดแต่ก็พอจะเข้าใจครับว่าพานเหน่งแกบอกประมาณว่า มันเหมือนกับว่าจะมาเดินวนๆสังเกตดูว่าใครนอนตรงไหนบ้าง หลังจากที่เก็บข้าวของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับคณะของเฮียลาบก็เริ่มเคลื่อนตัวต่อเข้ามาในป่าเหมือนจะมุ่งหน้าไปยังจุดหมายที่ได้มีการหมายตาไว้ ลุงจวบแกบอกว่าตอนนั้นแดดยังไม่แรงครับแต่ไอชื้นจากหมอกในตอนเช้าทำให้เส้นทางมันดูอับๆก่อนที่แกจะเริ่มได้กลิ่นสาบบางอย่างแปลกๆลอยมากับลม ในตอนนั้นลุงจวบแกเดินอยู่ข้างหลังสุดครับเห็นชัดครับว่าเฮียลาบกำลังถือแผนที่เก่าๆใบหนึ่งอยู่ในมือมันดูคล้ายแผนที่ทหารครับแต่บนแผนที่มันก็มีร่องรอยการขีดเขียนอะไรเต็มไปหมดจนดูเลอะเทอะ พวกเขาเดินกันต่อไปเรื่อยๆครับจนถึงจุดพักที่หนึ่งจึงได้มีการตัดสินใจพักเที่ยงกันบริเวณนี้ซึ่งมันเป็นที่โปร่งดินชื้น โดยลุงจวบแกบอกนะครับว่ากลิ่นสาบที่แกได้กลิ่นกลิ่นมันแรงมากกว่าเดิมครับในส่วนของเฮียลาบไม่ยอมนั่งกับพวกลูกหาบครับแต่แยกไปนั่งบนผ้าผืนเล็กๆที่ลูกน้องปูเอาไว้ให้กินข้าวคนเดียวระหว่างกินก็พูดขึ้นเสียงดังกับพานเหน่งว่าตรงนี้แหละ คืนนี้มันต้องออกมาแน่ๆลุงจวบที่นั่งอยู่กับลูกหาบอีกคนนึงที่ชื่อว่าแหลมก็หันไปมองกันรอบๆครับซึ่งบริเวณรอบๆก็เห็นได้แต่ดินเปียกซึ่งโป่งดินชนิดนี้นะครับต้องบอกผู้ฟังด้วยครับว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่สัตว์ป่าจะมาหากินดินเค็มหรือแร่ธาตุจากดินซึ่งมันก็จะเป็นจุดซุ่มที่ดีสำหรับพรานที่จะเข้ามาล่าสัตว์ครับ ในตอนนั้นเองลุงจวบแกก็เข้าใจครับว่าเฮียลาบคงจะมาตามหาสัตว์อะไรสักอย่าง กะจะมาออกล่าเป็นเกมสนุกๆของพวกคนรวยอย่างที่เขาคิดเอาไว้ก่อนหน้านั่นแหละครับแต่เมื่อมองไปที่หน้าของพรานเหน่งหลังจากที่ฟังนายของตัวเองพูดออกมาเขาก็ทำหน้าไม่รับรู้อะไรครับ ส่วนพรานเกียงก็แค่นั่งกินอาหารต่อเหมือนกับว่าไม่สนใจ หลังกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยระหว่างที่นั่งพักรอแดดล่ม ลุงจวบแกสังเกตเห็นว่าเฮียลาบได้หยิบของบางอย่างขึ้นมาจากในเป้ของตัวเอง มันดูเหมือนตลับยาสูบเก่าๆ แต่ข้างในมันไม่ใช่ยาครับ มันเป็นก้อนอะไรสักอย่าง ลักษณะคล้ายกับเทียนสีดำๆก้อนเล็กๆ กับสายสิญจน์สีแดงขดอยู่ในกล่อง เฮียลาบค่อยๆเอาก้อนสีดำนั้นออกมา ขีดเขียนอะไรสักอย่างบนฝ่ามือ พร้อมกับทำปากพึมพำ ซึ่งชัดเจนเลยครับว่ามันคือการสวดอะไรสักอย่าง จากทีแรกที่ลุงจวบแกคิดว่าเฮียลาบคงมาหาสัตว์อะไรทั่วไป แต่ตอนนี้แกเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าเฮียลาบไม่ได้มาเพื่อล่าสัตว์ธรรมดาแน่ๆ คนพวกนี้มาเพื่อหาของบางอย่างที่ไม่ใช่เนื้อหนังหรือเขาสัตว์ แต่เป็นอะไรที่ลุงจวบแกก็ยังไม่รู้ครับ และแกก็ไม่กล้าที่จะถามด้วย ก่อนเย็นในวันนั้นเฮียลาบได้มีการพูดกับพรานทั้งสองครับว่า คืนนี้ห้ามยิงถ้าไม่แน่ใจว่าใช่มันไหม พรานหนึ่งพยักหน้าเงียบๆ แค่ประโยคนี้ครับ ลุงจวบแกบอกว่าแกแทบจะไม่อยากอยู่ต่อแล้วครับ และในคืนนั้นตอนที่ทุกคนขึ้นห้างกันเรียบร้อยแล้ว ลุงจวบแกสังเกตเห็นว่าพรานทั้งสองแทบจะไม่พูดอะไรเลยครับ ทุกคนหน้าเครียดจนเห็นได้ชัด ทั้งคู่มองลงไปข้างล่างห้าง มองกันคนละทิศครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พรานเกลียงพูดขึ้นมาว่า คืนนี้ลมไม่ดี กลิ่นมันแปลก เหมือนสัตว์ใหญ่เคลื่อนตัวมาทางนี้ ลุงจวบกับเพื่อนลูกหาบอีกคนนั่งอยู่ห้างเดียวกัน ห่างจากห้างของพวกเศรษฐีประมาณสิบเมตรเท่านั้นครับ ซึ่งถือว่าใกล้กันมาก เวลาผ่านไปจนดึก เสียงป่ามันเริ่มเงียบแบบผิดปกติ จากที่ควรได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นเสียงจิ้งหรีด เสียงกบ หรืออะไรสักอย่าง มันกลับกลายเป็นความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้น และทันใดนั้นครับ มันก็มีเสียงหนึ่งลอยมาตามลม จวบ ลงมาหาหน่อยลูก เมียเองป่วย ลุงจวบแกบอกว่ามันมีเสียงผู้หญิงดังขึ้นจากบริเวณใต้ห้างครับ น้ำเสียงอ่อนโยน สั่นเครือ เหมือนคนกำลังพูดแล้วก็จะร้องไห้ ลุงจวบแกบอกครับว่ามันเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง เสียงของคนที่แกไม่รู้จักครับ แต่มันดันเรียกชื่อแกขึ้นมา และตอนนั้นก็มีแค่แกคนเดียวที่ได้ยินเสียงเรียกนั้นครับ ในระหว่างที่ลุงจวบแกกำลังงงอยู่นั่นเองครับ แต่แกก็รู้ดีว่ามันไม่ควรจะทักอะไร เหมือนที่พานได้มีการบอกไปในคืนแรก ในระหว่างนั้นเองครับ อยู่ๆลูกหาบอีกคนที่นอนห้างเดียวกันกับลุงจวบที่ชื่อว่าแหลมที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ เขาก็ลุกขึ้นมามองหน้า และก็พูดว่าเมื่อกี้ใครเรียกกูวะ ลุงจวบตอบทันทีครับ มึงก็ได้ยินเหรอ แหลมพยักหน้า แล้วเสียงก็ดังขึ้นอีก ลงมาหน่อยเถอะลูก กลับบ้านเถอะนะ คราวนี้เสียงมันดังขึ้นกว่าเดิมครับ ได้ยินชัดเจนมากขึ้น ดังมาจากบริเวณใต้ห้างของพวกเขา แหลมหันขวับไปด้านล่าง แล้วก็เริ่มปีนลงจากห้างครับ ลุงจวบแกตะโกนไป เฮ้ย มึงจะไปไหน ก่อนจะรีบคว้ามือเอาไว้ ตอนนั้นแหลมเหมือนคนเหม่อครับ ไม่พูดอะไร สะบัดแขนแรงจนมือลุงจวบหลุดออก ก่อนเขาจะเดินลงไปเหมือนโดนอะไรสะกด เสียงปีนดังลงไปไกลเรื่อยๆ พอถึงพื้น เสียงฝีเท้าก็เงียบหายไป ลุงจวบรีบมองลงไปครับ ก็ไม่เห็นอะไรแล้วครับ นอกจากความมืด จากนั้นมันก็เงียบสนิทไปตลอดทั้งคืน ในเช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนรวมตัวกันเพื่อเก็บของเดินทางต่อ ลุงจวบแกก็ไปบอกกับทุกคนนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แหลมหายไป หายไปตั้งแต่เมื่อคืน พานเน่งกับพานเกียงก็ยืนยันครับว่าเมื่อคืนเห็นเหตุการณ์นั้นเหมือนกัน เห็นเป็นเงาลางๆ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรในตอนนั้น เพราะทั้งคู่เคยบอกไปแล้วว่าในป่าลึกแบบนี้ ถ้าได้ยินเสียงเรียก เสียงคน หรืออะไรที่ฟังดูคุ้นหู ก็ห้ามทัก ห้ามขาน หรือห้ามปีนลงเด็ดขาด บริเวณใต้ห้าง มันไม่มีร่องรอยอะไรเลยครับ ไม่เห็นแม้แต่รอยเท้าเดินออกจากบริเวณห้าง มีแค่รอยเท้าเดียวครับ ที่เหมือนกับปีนลงมาจากห้าง แล้วเท้าแตะพื้น ก่อนมันจะหายไปเฉยๆ พวกพรานพยายามจะหาร่องรอยเพิ่มเติมครับ พยายามจะตาม แต่ก็ตามไม่ได้ ไม่มีทางไหนพอจะเดาได้ว่า แหลมมันไปทางไหน เหมือนกับว่าพอลงมาแล้วก็หายไปเลย แต่ถึงอย่างนั้นครับ ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครพูดถึงไอ้แหลมต่อแม้แต่คำเดียว ไม่ว่าจะเป็นเฮียลาบ หรือพวกลูกน้องแกก็ตาม เหมือนกับทุกคนเลือกที่จะปล่อยให้เรื่องเมื่อคืน เป็นเพียงแค่ฝันร้ายที่ผ่านไปแล้ว วันนั้นพวกเขาเดินกันต่อครับ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลึกเข้าไปในป่าช่องสิงมากขึ้นเรื่อยๆ ฟ้าก็เริ่มครึ้มตั้งแต่ช่วงสาย อากาศในวันนั้นลุงจวบบอกว่าอบอ้าวมากๆครับ พานหนึ่งเดินนำหน้าตามด้วยเสียลาบ แล้วต่อด้วยพานเกียง ปิดท้ายด้วยลุงจวบ เขาเดินกันไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งแสงเริ่มโรยลงอีกครั้ง พวกเขาก็ต้องขึ้นห้างเพื่อพักค้างคืนเหมือนเดิม และนั่นแหละครับ ที่เรื่องมันยังไม่จบ ลุงจวบบอกว่าในคืนที่สาม คืนนั้นพอตกค่ำ มีคนเห็นเงาเดินวนไปมาใต้ห้างอีกครั้งแล้วครับ คราวนี้มันไม่ใช่คนเดียว แต่เป็นเงาของคนสี่คนกำลังเดินวนไปมา สลับกับเงาเสือที่ดูเหมือนกำลังคลานตามออกมา แต่มันไม่มีเสียงอะไรเลยครับ ลุงจวบแกบอกว่าตอนนั้นแกมั่นใจครับว่าแกตื่นอยู่ไม่ได้ง่วงเลยสักนิด และมองลงไปด้านล่างก็เห็นเงาทั้งสี่เดินไปมา บางจังหวะก็เหมือนพวกเขาจะแหงนหน้ามองขึ้นมาหาแก พร้อมกับเงาเสือที่เห็นอยู่วับวับแวมแวมครับ แล้วไม่นานนัก แกก็ได้กลิ่นคาวเลือดลอยมาเป็นระยะระยะ กลิ่นมันไม่แรงมากครับ แต่มันติดจมูกอยู่นาน แกพยายามนึกคำที่พรานบอกครับ วิธีรับมือที่ดีที่สุดคือห้ามสนใจ มีเสียงเรียกก็ห้ามทัก และจะรอดออกจากป่านี้ไปได้ ในขณะที่ลุงจวบแกหลับอยู่ในคืนนั้นครับ อยู่ๆแกก็ตื่นขึ้นมา เพราะแกได้ยินเสียงปืนดังลั่นป่าเลยครับ ลุงจวบแกรีบหันหน้าไปดูตรงบริเวณห้างของเสียลาบ ปรากฏว่าบนห้างมีคนอยู่สองคนครับ คือเฮียลาบกับพานเน่ง ตอนนี้พานเกลียงหายไปแล้วครับ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังหันหน้ามามองกันอยู่นั่นเอง เสียงปืนมันยังคงดังต่อเนื่องครับ พานเน่งทำท่าจะเดินลงจากห้าง แต่ถูกเฮียลาบลังเอาไว้ก่อน ลุงจวบบอกชัดเจนครับว่าพานเน่งพยายามที่จะสะบัดมือของเฮียลาบออก แล้วลงไปช่วยพานเกียงที่นับว่าเป็นเพื่อนรักของเขา แต่ในจังหวะนั้นเองจากเสียงปืนมันเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องของพานเกียงที่ดังลั่นป่าครับ ตอนนั้นลุงจวบแกตกใจมากครับ มองไปด้านล่างพยายามมองหาสิ่งผิดปกติ เช่นเดียวกันกับอีกห้างหนึ่งคือห้างของเฮียลาบ ที่ตอนนี้ทั้งคู่กำลังช่วยกันสอดส่อง เพราะดูเหมือนว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายเกินไปแล้วครับ สุดท้ายในคืนนั้นพวกเขาไม่มีใครหลับเลยครับ นั่งตาแข็งอยู่บนห้าง เฝ้าสังเกตการณ์อะไรก็ตามที่จะเข้ามาใกล้พื้นที่ของพวกเขาจนกระทั่งในรุ่งเช้าครับ ในเช้าวันต่อมาเฮียลาบเริ่มสั่งการพานเน่งให้ยกเลิกภารกิจที่พวกเขาตั้งใจจะเข้ามาในป่าแห่งนี้กัน และบอกให้พานเน่งพาเดินย้อนกลับออกไปทางเดิม เขารีบออกเดินทางกันครับ มีทิ้งของบางอย่างเอาไว้ในป่าด้วยซ้ำ คือตอนนั้นต้องบอกว่าไม่มีใครสนใจอะไรอีกแล้วครับ พวกเขาต้องการจะออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด แต่ไม่ว่าพวกเขาจะเดินกันนานเท่าไหร่ครับ มันก็ไม่มีวี่แววว่าเขาจะหลุดออกจากป่านี้ได้เลย หลังจากเดินกันไปได้สักพักหนึ่ง พานเน่งก็พูดขึ้นมาครับว่า พวกเราเดินวนไปวนมากันอยู่ตรงนี้หลายรอบแล้ว ก่อนจะชี้ให้เห็นว่ามันมีลานดินโป่งบริเวณหนึ่งที่เขาได้มีการวางสัญลักษณ์เอาไว้ครับ เป็นไม้ที่มีลักษณะเหมือนกับไม้กางเขนนะครับ ที่พานเน่งแกได้ทำปักเอาไว้บริเวณนั้น ซึ่งจุดนี้ก็คือจุดที่พวกเขาเดินผ่านกันมาประมาณสองชั่วโมงก่อน ลุงจวบแกบอกครับว่า ตอนนั้นทุกคนเริ่มหน้าซีดกันหมดแล้ว เริ่มเอาธูปมาปัก กราบต้นไม้ กราบดิน ขอขมาแบบไม่รู้ว่าผิดอะไร แต่ดูเหมือนมันจะไม่ช่วยอะไรกับพวกเขาครับ และดูเหมือนว่าไม่ว่าพวกเขาจะเดินกันนานเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีวี่แววเลยครับว่า พวกเขาจะได้ออกจากป่านี้ในวันนี้ครับ พวกเขาตัดสินใจที่จะทำห้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้เขาจะทำให้มันมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้น และจะอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคนบนห้างนี้ครับ ในวันนั้นพอตกเย็นไม่มีการกินอาหาร ไม่มีการก่อไฟ พวกเขารีบขึ้นห้างกันตั้งแต่ตอนเย็น คอยสังเกตกันคนละมุม เตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในคืนนั้นครับ และในคืนนั้น ลุงจวบแกบอกครับว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันเหมือนเดิมเลยครับ เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันมารวมกันในคืนเดียว เสียงฝีเท้าของคนหลายคน เสียงผู้หญิงเรียกให้ลงไป เสียงคำรามของเสือตัวใหญ่ที่ราวกับว่ามันคือปีศาจ ตอนนั้นเวลาราวๆตีหนึ่งถึงตีสองครับ พานหนึ่งได้หยิบสร้อยตะกรุด โยนลงไปข้างล่างห้าง ก่อนจะมีการสวดมนต์ ฟังดูแล้วเป็นภาษากะเหรี่ยงครับ ก่อนที่เขาจะบอกให้ทั้งเฮียลาบและลุงจวบพนมมือขึ้นแล้วพูดตามเป็นภาษาไทยครับ ไม่ล่วงเกิน ขอขมาตรงนี้ ขอให้ผ่านไปได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่พวกเขายกมือสวดกันไปแป๊บหนึ่งครับ ดูเหมือนทุกอย่างมันจะเงียบลงไปได้กว่าครึ่งชั่วโมงเลยครับ ก่อนที่ลุงจวบแกจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นห้างครับ มันเป็นเสียงคนเดินขึ้นห้าง เหมือนใช้เท้าเปล่าไต่ขึ้นมาบนไม้ไผ่ ซึ่งตอนนั้นทุกคนอยู่บนห้างเดียวกันหมดครับ มันไม่สามารถจะเป็นใครได้เลยที่กำลังปีนขึ้นมาบนห้างนี้ ลุงจวบแกหันลงไปมองช้าๆครับ ก่อนแกจะได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะการแต่งตัวคล้ายกับชาวกะเหรี่ยงทั่วไป แต่ที่น่าแปลกคือผิวของเธอขาวซีดมากๆครับ ขาวราวกับกระดาษ แต่ดวงตาของเธอดำทมิฬ เธอกำลังยิ้มกว้าง และก็ปีนขึ้นมาบนห้างของพวกเขา ในระหว่างที่ลุงจวบกำลังตกใจอยู่นั่นเองครับ อยู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้นมา พานเน่งยิงสวนไปโดยไม่พูดอะไรครับ ร่างของสิ่งนั้นมันตกลงไปกระแทกพื้นเสียงดัง หลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้งครับ ในตอนนั้นลุงจวบแกบอกว่ากลิ่นคาวเลือดมันเริ่มลอยเข้ามาชัดเจนมากขึ้นครับ มากกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับ พานเน่งกับลุงจวบตัดสินใจผลัดเวรกันเฝ้าทางขึ้นห้าง ซึ่งตลอดทั้งคืนมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วครับ จนกระทั่งในรุ่งเช้าวันถัดมา พวกเขาก็ได้พบกับสิ่งที่น่าตกใจ นั่นคือร่างของสิ่งที่พรานเหน่งได้ยิงตกลงไปจากห้างเมื่อคืนนี้ มันคือร่างของไอ้แหลมครับ ลูกหาบอีกคนที่ลุงจวบได้พามาด้วย ตอนนี้ใบหน้าของมันดูแทบไม่ได้เลย เพราะผลจากการถูกยิงด้วยปืนลูกซองของพรานเหน่ง นั่นแหละครับ พรานเหน่งลืมไปข้อหนึ่งว่า มันไม่มีอะไรจะขึ้นมาบนห้างที่พวกเขาอยู่ได้นอกจากมนุษย์ด้วยกันเอง ไม่มีใครโทษใครในตอนนี้ครับ เพราะเมื่อคืนทุกคนเห็นเป็นภาพเดียวกันหมดคือ ผู้หญิงในชุดกะเหรี่ยง ใบหน้าขาวๆที่พยายามปีนขึ้นมา มันไม่ใช่หน้าของไอ้แหลมครับ ลุงจวบแกบอกว่า แกเห็นสภาพของไอ้แหลมแล้ว แกก็ขาสั่นครับ ตอนนั้นพวกเขาพยายามหาทางออกจากป่านี้กันครั้งหนึ่ง และคิดว่าวันนี้จะต้องออกให้ได้ครับ พวกเขาเริ่มออกเดินเท้ากันอีกครั้งครับ จากจุดที่มีการตั้งห้างเมื่อคืนนี้ จุดที่มีร่างของนายแหลมอยู่ตรงนั้น ซึ่งก่อนจะเริ่มการเดินทาง พวกเขาก็ได้มีการขอขมาอะไรก็ตาม ที่ทำให้พวกเขาต้องติดอยู่ที่นี่ หรือได้เจอกับเรื่องสยองขวัญ ก่อนที่จะเริ่มออกเดินทางกันต่อ แบบระแวดระวังมากกว่าทุกครั้งครับ ในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินเท้ากันอยู่ อยู่ๆครับ พรานเหน่งซึ่งเป็นคนเดินนำหน้าสุด แกก็หยุดเดินขึ้นมา มองซ้ายมองขวา แล้วก็ทิ้งปืน วิ่งลับหายเข้าไปในป่าเลยครับ นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เฮียลาบและลุงจวบได้เห็นพรานเหน่งครับ ตอนนี้ในป่าแห่งนี้เหลือแค่พวกเขาสองคน ไม่มีใครจะกล้าวิ่งตามพรานเหน่งไปครับ หลังจากพรานเหน่งหายเข้าไปในป่า ทุกอย่างก็เงียบลงอีกครั้งครับ เหลือเพียงลุงจวบกับเสียลาบที่ยืนอึ้งอยู่กลางดงไม้หนาทึบ เสียลาบตอนนั้นสีหน้าไม่เหมือนเดิมแล้วครับ จากที่ดูเหมือนเป็นคนมั่นใจ พูดเสียงดัง สั่งการลูกน้องได้ดี ตอนนี้ตาแกเหลือกเบิกกว้าง เหมือนคนเสียสติ พร้อมกับพึมพำซ้ำไปซ้ำมาครับว่า มันยังอยู่ มันยังตามมาอยู่ เห็นไหม มันยังตามมา แกหัวเราะบ้าง ร้องไห้บ้าง จนลุงจวบ แกไม่กล้าเข้าใกล้ครับ แต่ก็ไม่กล้าที่จะทิ้งเอาไว้ เพราะแกก็ไม่ใช่คนที่จะกล้าทิ้งใครให้ตายกลางป่าแบบนี้ได้ และแน่นอนครับว่าถ้าเฮียลาบแกอยู่คนเดียว แกไม่มีทางจะออกจากป่านี้ได้แน่ ตลอดเส้นทางที่เหลือ เสียลาบเอาแต่พูดอยู่คนเดียว เหมือนกำลังคุยกับใครสักคนที่ไม่มีตัวตน เขาหยุดเดินเป็นระยะระยะครับ ก้มลงกราบพื้นก็มี จนลุงจวบต้องคอยลากแขนให้เดินต่อ ตอนนี้ร่างกายของทั้งคู่แทบจะหมดแรงครับ พวกเขาไม่ได้นอนมาเกือบสองคืนเต็มๆ แต่สุดท้ายโชคยังเข้าข้างครับ หลังจากที่เดินมาอีกหลายชั่วโมง ลุงจวบแกบอกครับว่า แกได้เจอกับล่องทางเกวียนเก่าที่คุ้นตา และนั่นคือสัญญาณว่าพวกเขากำลังหลุดออกจากป่าช่องสิง เมื่อถึงชายป่าเสียลาบทรุดลงไปกับพื้นเลยครับ ร่างกายของแกยังอยู่ แต่สติกลับเหมือนแตกสลายไปแล้ว แกพูดจาไม่รู้เรื่องอีกต่อไปครับ ได้แต่นั่งยิ้มเมอ หัวเราะคิกคักกับอากาศว่างเปล่า สุดท้ายคนที่รอดกลับออกมาจริงๆ ก็มีเพียงสองคน คือลุงจวบกับเสียลาบ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ลุงจวบแกได้ไปเจอมา ซึ่งก็เรียกได้ว่ามันผ่านมาเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้วครับ แกไม่สามารถหาคำตอบได้ครับว่าทุกอย่างที่แกได้ไปเจอในป่าแห่งนั้น มันคืออะไรกันแน่ เวลาที่แกได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟัง ก็มักจะได้ยินคนบอกกันว่า บางทีสิ่งที่แกได้ไปเจออาจจะเป็นเสือสมิง หรือเป็นเจ้าป่าที่คอยออกมาป้องกันสัตว์ป่าจากไอ้พวกที่เข้าไปหาผลประโยชน์ข้างในนั้น และนั่นก็อาจเป็นเหตุผลที่ลุงจวบแกสามารถรอดออกมาได้ แต่ในส่วนของเฮียลาบแม้จะรอดออกมาได้ แต่แกก็ไม่เหลือสติอีกแล้วครับ